โอ้ตอนนี้อยู่ไม่ไหวแล้วอยากจะย้ายทีมใจจะขาดสำหรับมอยเซส ไคเซโดครับ ร้องเรียนไปถึงไบรตันแล้วว่าให้ปล่อยเขาเถอะให้ย้ายทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ได้แล้วนะครับ อันนี้เป็นรายงานข่าวจากเดลิเมลครับบอกว่ามอยเซส ไคเซโดกองกลางตัวเก่งของไบรตันเนี่ยได้แสดงเจตนารมณ์ของตัวเองไปยังไบรตันแล้วนะว่าต้องการให้ย้ายทีมในซัมเมอร์นี้ท่ามกลางข่าวลือกับสิงห์บลูเชลซีนะครับ เราต้องบอกว่ามิดฟิลด์วัย ยี่สิบเอ็ด ปีอย่างไคเซโดอยากยกระดับเส้นทางการแข่งโดยเชลซียื่นข้อเสนอเบื้องต้น แปดสิบ ล้านปอนด์แต่ถูกไบรตันตอบปฏิเสธกลับมานะครับแต่ว่ายังไงก็ตามมีรายงานบอกว่ามอยเซส ไคเซโดคนนี้เพิ่งยอมรับกับแขกในงานประกาศรางวัลของไบรตันว่าอยากจะย้ายออกจากสโมสรนะครับ เชลซียังตกลงค่าตัวกับไบรตันไม่ได้โดยไบรตันเนี่ยประเมินค่าตัวของไคเซโดไว้สูงถึงหนึ่งร้อยล้านปอนด์เลยทีเดียวนะครับ ไคเซโดเนี่ยถือว่าพัฒนาเป็นหนึ่งในมิดฟิลด์ระดับแถวหน้าของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปแล้วและมีบทบาทสำคัญช่วยให้ไบรตันผ่านเข้าเล่นยูโรปาลีกเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรอีกด้วย แม้มีข่าวกับเชลซีแต่ไคเซโดก็ไม่ได้พูดถึงเชลซีครับขณะที่เจ้าตัวคว้ารางวัลนักเตะแห่งปีของไบรตันโดยข่าวบอกว่าเขาได้บอกกับแขกในงานสองคนว่าอยากจะย้ายทีมแบบถาวรนะครับ ก่อนนั้นเนี่ยครับเราต้องบอกว่าไคเซโดเคยเป็นเป้าหมายของอาร์เซนอลมาก่อนซึ่งตอนนั้นอาร์เซนอลยื่นข้อเสนอไปเจ็ดสิบล้านปอนด์แต่ถูกไบรตันปฏิเสธกลับมาในเดือนมกราคมนะครับ ไคเซโดเนี่ยประท้วงที่สโมสรไม่ยอมขายเขาให้อาร์เซนอลนะครับจนถูกลงโทษไม่ให้ซ้อมก่อนท้ายที่สุดแล้วเขาตกลงปลงใจต่อสัญญาฉบับใหม่อีกสี่ปีกับไบรตันออกไป คือทางไบรตันเองได้แจ้งกับไคเซโดตอนต่อสัญญาว่าจะอนุญาตให้ย้ายทีมได้ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้หากมีข้อเสนอตามที่สโมสรต้องการยื่นเข้ามาได้นะครับ ยังไงก็ตามครับมูลค่าของไคเซโดเพิ่มขึ้นเนื่องจากไบรตันยึดมาตรฐานดีลของดีแคนไรท์ที่ย้ายจากเวสต์แฮมไปอาร์เซนอลด้วยค่าตัวหนึ่งร้อยห้าล้านปอนด์นะครับอือตอนนี้ครับต้องมาตามว่าดีลนี้มันจะจบยังไงนะครับโอ้โหใจนักเตะก็อยากจะย้ายอีกแล้วครั้งก่อนมีข่าวกับอาร์เซนอลตอนนี้เชลซีนะครับอืมันทำให้ใจผมมันไขว้เขว อยากจะไปใจจะขาดจัดไปให้วัยรุ่นจะได้ย้ายทีมหรือเปล่า